ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
อ้าวไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์ไม่ขึ้นนิดเดียวแล้วเหรอวะ กูต้องรับอะไรจากไหนมาแดกวะเนี่ย เหมือนคนอกหักอะ แล้วคิดดูว่าผมตอนที่ผมรู้เรื่องคนแรกอะแล้วผมต้องเก็บไว้ในหลายๆวันจนกว่าจ่าจะบอกอะหมายถึงว่ารอจ่าบอกคนในแก๊งกับคนดูอะ เสียงช็อตนิดหน่อย แล้วใครจะเลี้ยงดูเด็ก
ยินดีต้อนรับ
ๆขอบคุณช้างครับผมได้ที่สิบสาม คือผมอะทราบเรื่องคนแรกใช่ไหม หลายวันก่อนที่จะ ให้น้องมีเวลาบอก เออผมก็ต้องเก็บไว้กันแหละ You don't have any snow scoop คืออะไรวะ ขึ้นอะไรวะเนี่ย ประเด็นทีมในช่อง YouTube พี่คิดว่าไงคิดว่าเป็นเรื่องปกติ มีมาในทุกช่วงยุคสมัย พอดีตอนนี้มันมีเอ่อ ผมให้เฮียทำแบบนึง ผมให้เลขามจัดการ
Channel switched. Sound
อย่างเงี้ยเหรอ
เอ้เบน
resumed.
ครับพี่
เดี๋ยวพี่จะลากลาย เฮียคนนี้เรียกเฮียที่อยู่คาเฟ่พี่แม็กจำได้ปะเฮีย
อ่าฮะ
จำเฮียได้ไหมที่เขาอยู่ที่เคาน์เตอร์อะ
อ่า
เดี๋ยวพี่จะลากลายใช่ปะแล้ว บอกเขาปรึกษาเขาเนี่ยเพราะว่ามันจะมีเรื่องของคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่พี่แม็กเขา ฟ้องให้เฮียจัดการแล้วได้เงินได้เงินอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะส่งเป็นเดี๋ยวพี่ลากลายแล้วเบนคุยกับเขาพี่พิมพ์รายละเอียดไปให้
ได้ครับส่งมาเลยพวกไอ้หมิ่นประมาทถูกไหม
โอเค เออเออ
พี ดี พี เอ นะได้ได้ผมจัดการให้
เออ
Sound muted.
พี่แม็กได้เงินเดือนทุกอาทิตย์สบายกูเอามั่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ด้วย
ยินดีต้อนรับ
โปด้วย ให้พวกมึงฟัง พวกมึงจะได้ไม่ต้องนั่งถาม สวัสดีครับเฮีย
ฮะก๊อฟ ครับก๊อฟ
คืออ่าผมเอา contact มาจากพี่แม็กครับถามพี่แม็กไปเรื่องพวกแบบที่กรณีที่เฮียทำก่อนหน้านี้ที่แบบว่าพวกคอมเมนต์พวกอะไรเงี้ยที่เฮียทำ พี ที พี เอ ให้พี่แม็กเฮียเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งเลขาผมผมจะลากไลน์แล้วก็ฝากให้เลขาผมจัดการหน่อยครับเผื่อแบบว่าเฮียให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยประสานงานให้ที ปกติมันได้เคสเคสหนึ่งได้เงินเท่าไหร่ครับ
ก็ ก็เอาเป็นว่าไม่มีต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นนะครับ
ไม่มีตังค์สี่ห้าหมื่นแสดงว่าพี่แม็กได้ไปหลายเคสแล้วใช่ไหม
ก็หลายเคสก็ฟ้องถ้าฟ้องเข้าข่ายเฮียฟ้องได้ทุกคนครับฟ้องได้ทุกเคส
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากผมฝากเลขาผมประสานงานแล้วฝากเฮียอ่าให้เลขาผมจัดการรบรบกวนเฮียหน่อยนะครับ
อ่าได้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 
ขอบคุณครับผม
ครับครับครับ
เออกูขี้เกียจนั่งตอบคอมเมนต์ตอบคำถามด้วย ให้นี่ละ เบื่อแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่คือ ผมอยู่เฉยๆผมทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบปล่อยปละละเลยมานานแล้วไงเข้าใจปะ ผมก็เลยแบบเออถ้ามันไม่เป็นไร แล้วคือประเด็นอะผมคุยกับพี่แม็กอะพี่แม็กได้เงินไปหลายเคสแล้วไง จะเฟซหลุมเฟซที่อะไรเขาก็มีวิธีตามอะเฮียเขาจัดการได้หมดอะ เออกูก็เลยเนี่ยแหละ เอามา เอาแบบมาสักสามหมื่นห้าหมื่นก็ได้ต่อหัว อย่างนั้นก็ตังเว้ย เออกูร้อนเงินด้วยช่วงนี้ไอ้เหี้ย ตังค์เริ่มหมดละค่าเทอมลูกเอาไปหมดละ เอ้ยมันขึ้นนี้คืออะไรอ่ะ you don't have any snow scoop อ่ะคืออะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับ
อาวุธเลียวอิตะอิกะครับผม
อย่าลืมรับของรางวัล
เฮ้ยมันขึ้นว่า you don't have any snow scoop คืออะไรวะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีมันก็ขึ้นซ้ายล่างอ่ะ
นะ อย่าลืมรับของรางวัลนะ อิ่มแล้ว
คือเปิดไว้แชทเลยวะอย่าเอ้ยคุยคนเดียว ฮัลโหลไอที่มันขึ้น you don't อะไร have ซ้ายล่างนี่มันคืออะไรวะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่กดตัว เอ็ม หรือเปล่าพี่มันเป็นเก็บหิมะไงพี่
กูยังไม่ได้กดอะไรเลยกูเดินอยู่เฉยๆอยู่ดีมันก็ขึ้น
อย่าลืมรับของรางวัลนะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันนั่นแหละมันขึ้นว่าเก็บหิมะนั่นแหละพี่
อิ่มแล้ว
สกู
อืม
เออ มึงไปกดโดนตัว M เปล่าตัว
อย่าลืมรับของรางวัลนะ
M มาขับ
อิ่มแล้ว อย่าลืมรับของรางวัลนะ อิ่มแล้ว อย่าลืมรับของรางวัลนะ อิ่มแล้ว
คืออย่างเคสกรณีพี่แม็กอะ แกก็ฟ้องบางคนบางแกก็ไม่ฟ้อง อย่างที่เฮียบอกเมื่อกี้เฮียบอกว่าเฮียฟ้องได้ทุกคนอะ แต่เฮียก็ไม่ฟ้องไงก็เอาตังค์ จบ เคสละสามหมื่นห้าสี่หมื่นห้าหมื่น พี่แม็กได้ไปเป็นล้านแล้วอะ เดี๋ยวก็เอาเชี่ยกูเอาบ้างวะ
ทนายผ่านทางโดเนท ยี่สิบ บาท ผมขอใช้พื้นที่นี้กราบขอโทษคุณด็อกที่ก่อนหน้านี้หมิ่นว่าคุณใช้ร่างทรง และกับไม่ยอมให้ดูรูปสาวที่มาสมัคร
<laughs>
X Lady ด้วยนะครับ ผมรู้เท่าไม่ถึงการทำไมด้วยอารมณ์อาหวังเท่านั้น
เฮ้ยทนายช่องผม ทนายช่องผมน่ารักเสมออยู่แล้ว ไอ้ใครอยู่ในดิสซับอ่ะส่งส่วนตัวให้กับให้เบนเลยให้เบนจัดการประสานงานกับเฮียพี่ลากแชทแล้วไอ้เบนเห็นปะ
เออพี่ดำไปไหมพี่
ได้เลย
กูรู้นะพี่กูรู้นะ ใช่ไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรครับเพื่อนเพื่อนผมน้องผมมาแล้วขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ส่วนเรื่อง ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องจ่าผม ผมซึมไปแล้วว่าผมร้องไปแล้ว ผมเนี่ยเหมือนกับ คือผมเนี่ยเป็นคนรู้เรื่องคนแรก ใช่ไหมน้องปรึกมาปรึกษาแล้วก็มาบอก ผมก็ซึมตั้งแต่วันที่รู้แล้วหลายวันแล้ว แต่ก็แบบเหมือนเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย จ่าก็อยู่ทำหลังบ้านอยู่ตอนเนี้ย แต่ผมเข้าใจนะหมายถึงว่าเข้าใจเรื่องเรื่องครอบครัวเรื่องคุณพ่ออะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเพราะว่าจ่าพูดหน้า stream แค่ไหนก็ให้รู้แค่นั้นแหละเพราะว่ามันเรื่องส่วนตัว เรื่องของการทำงานที่บ้านเรื่องของคุณพ่อ ผมก็เลยไม่ได้พูดต่อ อืมผมก็เศร้าเหมือนกัน น้องก็เศร้าผมก็เศร้า เมื่อวานจ่าร้องผมจะไม่ไหวเออ ตอนน้องคุยส่วนตัวกับผม ผมก็เลยบอกว่า พี่จะไม่พูดอะไรกับใครเลยนะ ไม่ขอไม่พูดเลย ขอเก็บเงียบๆไว้แล้วก็ให้ให้จ่าเป็นคนบอกน้องเองดีกว่ามันผมไม่ควรไปพูดอยู่แล้ว จ่าบอกว่าเดี๋ยวคงหาวันหาจังหวะบอกผมก็เลยบอกจ่าไปว่า คนดูจ่าก็ต้องบอกนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นแฟนคลับเราเป็นผู้ชมเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเราแล้วก็ ทำให้เราแบบ มีวันนี้เขาการสนับสนุนเราอะไรอย่างงี้ผมก็บอกจ่าไปแบบนี้ จ๋าบอกว่าผมไม่อยากจะมีพิธีรีตองอะไรเยอะ ผมเข้าใจผมบอกว่าอย่างน้อยคือเราก็ต้องบอกเขาว่าเออเราจะไม่ว่างมา stream แล้วอะไรเงี้ยจะไปทำงานข้างนอกอะไรก็ว่าไปเหตุผลอะไรก็ว่าไปเขาจะได้รู้ เพราะว่าเขาคือคนที่ support เราผมก็แนะนำไปแต่ผมเมื่อวานไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง ที่จ่าพูดอะไรเยอะ ส่วนส่วนเหตุผลน่าจ่าบอกกับผมหมดแล้ว คุยหมดแล้วปรึกษาหมดแล้วแต่ที่บอกคนดูอ่ะคนดูดูแค่ไหนก็ต้องรู้แค่นั้นแหละผมก็ผมก็ไม่พูด หนึ่งตอบเนี่ย เรื่องอนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตว่ะผมก็ ตอบแทนน้องไม่ได้อะ จ่าก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน สนับเจ็ดคนแรกในแก๊งต้องพี่ละเออ เองพูดว่าอะไรนะสนับใช่ไหม เก็บเข้าตู้ไปเลย เลิกตี จะแต้มอะไรคลิปบล็อกทำยังไงคลิปแม่งก็เขียนผิดไอ้เหี้ยใครเขียนไว้สัตว์ G I F E เฉย
วันนี้มีประชุมไหมครับ
นะ หลังไอ้ดรอปไงวันนี้ไม่ใช่เครียดดรอปไม่ใช่หรอ
โอเคครับ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วสนับอะไปงั้นละเก็บไว้เถอะจริง ปล่อยมันไปเถอะคนดู เชื่อผม ตีไปก็เปลืองตังค์ไอ้เหี้ย ผมซึมไปหลายวันแล้ว เป้าหมายแกงก็ยังคงเดิมครับ เราก็ยังคงมุ่งมั่นต่อไป
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันเจ้าหญิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอรู้สึก happy